คม สองห้าหกหนึ่ง เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ขอนแก่นฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น โดยมีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ หัวข้อขอนแก่นดินแดนแห่งโอกาส สี่สิบ ปีที่เปลี่ยนไป โดย ดรสุนทร อรุณานนท์ชัย กรรมการผู้จัดการใหญ่ ซี พี แลนด์ นายบดินทร์เสรีโยโอกาสสำคัญที่เราจะได้มีโอกาสส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างหอการค้ากับสมาชิก ผู้ประกอบการ หน่วยงานราชการ องค์การการกุศล บุคคลทั่วไปในจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดใกล้เคียงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดขอนแก่น
งานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีหอการค้าจังหวัดขอนแก่น จดทะเบียนครั้งแรกนะครับ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็คิดว่าปีนี้ก็เป็นโอกาสที่สำคัญ ก็หอการค้าเป็นองค์กรศูนย์รวมของภาคเอกชนที่เกี่ยวกับธุรกิจองค์กรหนึ่ง แล้วก็มีบทบาทต่อเนื่องยาวนานมาใน สี่สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วเราคิดว่าอยากให้สังคมจังหวัดขอนแก่น แล้วก็สังคมทั่วไปเนี่ยได้รู้รู้จักเรา แต่แล้วก็ได้ว่ามีส่วนร่วม แล้วก็ในอนาคตก็มาช่วยกันสร้างสรรค์ แล้วก็ผลักดันเรื่องต่างๆต่อไป ก็เราเป็นองค์กรกลางๆที่รับใช้ทุกคน แล้วก็อยากให้เป็นกลไกที่จะผลักดันและก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ในจังหวัด เราอยากจะให้มันก้าวหน้าทางไหน เราก็มาคุยกันแล้วก็ผลักดันให้มันเคลื่อนไปทางนู้น เราอยากจะ smart ก็มาชวนกันว่าใครจะทำอะไร smart บ้าง เราอยากจะขอให้ภาครัฐทำสาธารณูปโภคทำเมกะโปรเจกต์การคมนาคมขนส่ง เราก็รวมกันมาแล้วก็มาคุย ก็ทุกส่วนก็จะทำงานแล้วก็สอดคล้องกัน ก็บทบาทเศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่นช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ท่านที่ติดตามตลอดก็จะเห็นมันเปลี่ยนไปมาก เมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่เมืองค้าขายเมืองติดต่อ แต่ตอนนี้แทบจะเป็นศูนย์รวมทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็มีความเป็นนานาชาติมากขึ้น แล้วก็มีธุรกิจในมิติใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมี สี่สิบ ปีก่อนเราไม่เคยคิดนะครับ ว่าจะมีอินเทอร์เน็ต จะมีอีคอมเมิร์ซ จะมีอาชีพออกแบบ จะมีเรื่องสถานบันเทิงอะไรกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีนักสร้างสรรค์เกิดขึ้นมากมาย มีคนต่างชาติที่มาอาศัยขอนแก่นเป็นศูนย์กลางในการติดต่อธุรกิจจริงๆนะครับ แล้วก็ฐานธุรกิจจากสมัยรุ่นพ่อรุ่นอากงนะครับ มาถึงขอนแก่นเป็นเมืองเกษตร อาชีพเศรษฐกิจหลักคือค้าของป่านะครับ ไปเปิดดูยังไงก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าอยากรู้ว่าครั่งมันหน้าตาเป็นยังไง ปอมันหน้าตาเป็นยังไง ตามที่มันเคยเป็นต้นตอของการพัฒนาเศรษฐกิจภาคอีสานเนี่ย ก็ไปดูพิพิธภัณฑ์แบงก์ชาติ ค่อยได้ไปจับว่า อ๋อ ครั่งมันเป็นแบบนี้ มันมาจากตัวแบบนี้นะฮะ ก็เกษตรมาเป็นเกษตรแปรรูปมาเป็นพืชไร่ มาเป็นค้าขายขายส่ง ก็มาถึงวันนี้นะครับ ผมคิดว่าเราต้องมาช่วยกันคิดว่าอนาคตเศรษฐกิจอีสานที่ขอนแก่นเป็นศูนย์กลางและเป็นหัวใจหลักในการที่จะขับเคลื่อนเป็นผู้นำเนี่ย มันควรจะเติบโตด้วยอะไรกันต่อนะครับ มันยังจะมาค้าขายที่ดินเหมือนเดิมไหม หรือว่าจะมาแค่รับซ่อมรถยนต์เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าณวันนี้ที่เราพร้อมนะครับ เราเป็นทั้งศูนย์กลางโลจิสติกส์ ศูนย์กลางของการบริหารและสติปัญญาของของของประเทศก็ว่าได้เลยนะครับ ก็สถาบันการศึกษาชั้นนำโรงพยาบาลชั้นนำ อนาคตเราคงเติบโตไปด้วยธุรกิจที่เป็นนวัตกรรม อาศัยทรัพยากรมนุษย์นะครับ มีการสร้างสรรค์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ แล้วก็ใช้โอกาสจาก infrastructure ที่มันเป็น hard infrastructure ของเดิมที่มีอยู่ ถนนทำไงถึงจะมีรถวิ่งเยอะๆ แล้วก็ขนของที่มันราคาแพงๆ แล้วก็เรื่องของระบบไฟฟ้าประปาสื่อสารที่มันพร้อมเนี่ยทำไงถึงจะมาทำงาน แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่าจริงๆ เราก็คิดว่า สี่สิบ ปีเนี่ยเราน่าจะมาพูดกันเรื่องนี้ด้วย แล้วก็สร้างความสามัคคีกับเชิญชวนองค์กรต่างๆในจังหวัดขอนแก่นมาทำกิจกรรมร่วมกันด้วยนะครับ เดือนสิงหาคมที่เราจะจัดก็เป็นงานเลี้ยงฉลองนะครับ แล้วก็หาทุน ถ้าเราหาทุนเราไปปรับปรุงสำนักงานหอการค้า เดี๋ยวจะมีห้องประชุมที่สะดวกสบายทันสมัย จัดอบรมได้ มีปัญหาขอใช้ห้องประชุมปรึกษาหารือกันได้ ต้องการใช้ การประชุมแบบออนไลน์ แล้วก็พร้อมแบบเดินไปปุ๊บนั่งจัดออนไลน์ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หนึ่งที่อยากจัดงาน แล้วก็อยากรวบรวมสมาชิกให้มารู้จักเรา แล้วก็อยากร่วมมือกันกับเรามากขึ้นนะครับ ก็ในงานก็จะมีพูดปาฐกถา มีงานเลี้ยงนะครับ มอบรางวัล ต่างๆ แล้วก็มีช่วงสุดท้ายก็คือเป็นช่วงของคอนเสิร์ตนะครับ ก็เชิญชวนสื่อมวลชนเข้าร่วม แล้วก็อยากจะขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์กับเผยแพร่ข่าวสารเหล่านี้ให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปนะครับ จริงๆเรารองรับได้ประมาณแค่ร้อยกว่าโต๊ะประมาณพันคนเท่านั้นเอง แต่ก็อยากให้คนทั้งจังหวัดล้านคนนะรู้แต่มาไม่ได้เต็มแล้วอะไรเงี้ย มันจะได้แบบว่ารู้สึกว่ามีคุณค่าที่สำคัญนะฮะ แล้วก็หลังจากสิงหาคมนะครับ เรามีกิจกรรมตามมาช่วงพฤศจิกายนจะมีงาน Week of Wellness นะครับ ก็ร่วมกับคณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โกฟิส ก็จะจัดงานที่โปรโมทเรื่อง Wellness จังหวัดขอนแก่นกันนะครับ เราจะมีโปรโมทเรื่อง ไอ ดี อี ธุรกิจเติบโตนวัตกรรม ทั้งอบรมทั้งเป็นซีรีส์ แล้วก็คุยเรื่อง เอ ไอ พรุ่งนี้จะมีสัมมนาหนึ่ง แล้วก็มาสอนให้ผู้บริหารให้เราใช้ เอ ไอ ก็สะดวกไปร่วมด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเขามาสอนว่าใช้ยังไงใช้อะไร และทำอะไรได้บ้าง ก็เป็นตอนที่หนึ่ง สงสัยอะไรต่อเดี๋ยวสอนตอนที่สอง จะไปแต่งเพลง จะเอาไปขายของ จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เราจะไปหาแบบนี้มานะฮะ เดือนพฤศจิกายนจะจัดงานกอล์ฟนะครับ ก็จะได้มี network เครือข่าย แล้วก็เดือนธันวาคมก็จะจัดงานเดินวิ่งการกุศลเพื่อความสามัคคีนะครับ มกราคมจะมีงานเทศกาลตรุษจีนนานาชาตินะครับ ก็เชิญทั้งประเทศจีนเวียดนามประเทศเพื่อนบ้านมาร่วม ก็ให้มีเทศกาลอีกเทศกาลหนึ่งประจำปีของจังหวัดขอนแก่นนะครับ กุมภาพันธ์ก็จะมี Smart Business Expo เลื่อนจากเดือนกันยาปีนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ <coughs> แล้วก็ จากเดือน Smart Business Expo แล้วก็เป็นงานประชุมใหญ่นะครับ ปีหน้ามีเลือกตั้ง ก็คิดว่าเศรษฐกิจช่วงนี้จะขึ้นก็ช่างจะลงก็ช่างขอนแก่นก็มีหน้าที่ที่จะต้องสร้างสิ่งใหม่ๆ เสร็จแล้วก็ทำให้เกิดความคึกคัก มีการแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลา ก็คิดว่าพันธมิตรหลายๆส่วนก็จะมาร่วมงานกับเรานะครับ ก็ ในโอกาสนี้ก็อยากแจ้งข่าวให้สื่อมวลชนทราบงานแรกก่อน และงานต่อๆไปเดี๋ยวผมเชิญอีก แล้วก็วันนี้ก็อยากให้ได้รับทราบและช่วยเผยแพร่ข่าวสาร แล้วก็ได้รู้จักกันกับกรรมการรุ่นใหม่นะครับ คุณพัฒนันน้องเอิร์ธนะครับ ก็ฝากด้วยวันนี้ วันนี้เดี๋ยวต้องขอให้ช่วยสัมภาษณ์หน่อยจะได้สัมภาษณ์เก่งๆนะครับ แล้วก็กรรมการอีกหลายท่านรับงานทีละส่วน เดี๋ยวก็จะ ได้มาแนะนำในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณมากครับ
หอการค้าจังหวัดขอนแก่นจะมีอายุ สี่สิบ ปี ถ้าเปรียบเหมือนคนก็ถือว่าอายุไม่เลวทีเดียวกำลังแข็งแรง กำลังมีประสบการณ์มีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะเติบโตไปข้างหน้า องค์กรหอการค้านี่ถือว่าเป็นองค์กรภาคเอกชน นะครับที่จะสนับสนุนในเรื่องของการค้าการลงทุน นะครับของภาคธุรกิจ แต่จริงๆแล้วองค์กรนี้เนี่ย ก็คงจะต้องขับเคลื่อน โดย ทุกเรื่อง ที่อยู่ในจังหวัดแต่ละจังหวัด นะฮะนอกจากเน้นไปเรื่องการค้าก็จะดูหลายๆด้านไปพร้อมกันผมเข้าใจว่างั้นเพราะว่า มีคำกล่าวคำกล่าวหนึ่งว่า จะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็หมายความว่าการค้าจะขับเคลื่อนได้มันต้องมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการลงทุน รัฐนั้นพร้อมที่จะให้การสนับสนุน นะครับ ที่จะทำยังไงให้ จังหวัดขอนแก่นนั้นมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรเจกต์ที่เกิดใหม่โดยภาครัฐก็ตาม แล้วก็ขับเคลื่อนโดยภาคเอกชน นะฮะโดยหอการค้าเนี่ยแหละครับนะฮะสภาอุตสาหกรรมเพราะจริงๆมันมีหลายองค์กร ที่ต้องช่วยกัน
หอการค้าเนี่ยสี่สิบปีกำลังวัยฉกรรจ์เลยนะฮะ ถ้าเป็น <laughs> เป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในวัยทำงานวัยที่เสาะแสวงหาวัยที่สร้าง นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ผมมาอยู่ขอนแก่น แปดเก้า เดือนเนี่ยนะครับผมได้เห็นภาพของเอกชนขอนแก่นที่มีความเข้มแข็ง นะครับองค์กรต่างๆที่ท่านรองพูดถึงเนี่ย นะครับเขาเดินไปด้วยกัน แล้วก็มีการจับมือเป็น connection กันที่ที่ทำงานที่มันเห็นภาพชัดเจนตรงนี้ผมว่าเป็นเสน่ห์ของขอนแก่น นะครับขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองหลากหลายนะครับพูดเรื่องเกษตรเราก็มีพูดเรื่องของการศึกษาเราก็มีพูดเรื่องของการค้าระหว่างประเทศเราก็มีพูดเรื่องธุรกิจใหญ่ๆที่อยู่ในแวดวงการส่งออกเรารวมอยู่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าขอนแก่นเนี่ยบริบท ของเมืองเนี่ยมันจะโต โตโดยตัวพื้นฐาน กับโตโดยคน นะครับ ยิ่งมาเจอภาคเอกชนที่สามารถอย่างหอการค้าเองเนี่ยผมมองว่าหอการค้าสามารถแสดงบทบาทของคนตัวใหญ่ที่ดูแลคนตัวเล็กได้อย่างดี นะครับทุกวันนี้เราเห็นหอการค้าเนี่ย ดูแลพวกผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี ต่างๆ หรือนักธุรกิจรายย่อยนะครับที่ทำงานร่วมกันมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมผมคิดว่าเป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของขอนแก่นที่สามารถพัฒนาเมืองได้เร็ว แล้วก็พัฒนาเมืองได้อย่างมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในนาม เดิน เดินเดินโดยมีเอกชนเป็นเป็นเป็นผู้นำแล้วเราก็ไปเสริมเติมตรงนั้น ตรงไหนที่ไม่ใช่เราก็จะกระซิบกันว่าตรงนี้มันไม่ใช่นะ ตรงนี้มันต้องถอยนะ ตรงนี้มันต้องลุยยังไงนะ ตรงนี้คือประสบการณ์คือมุมมองของราชการที่บอกได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยินดีกับหอการค้านะครับ กระทรวงพาณิชย์เองนะครับ ก็พร้อมที่จะ ประสานแล้วก็เดินไปด้วยกันที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของเมืองขอนแก่นให้ก้าวหน้าต่อไปนะครับผม
สมาชิกชาวขอนแก่นมาร่วมงานกันในวันนี้ แล้วก็ได้ติดตามข่าวสารจากพวกเรานะครับ แล้วก็หอการค้าเปิดกว้างท่านท่านไหนอยากจะเข้ามาร่วมเพื่อที่จะทำกิจกรรมอะไร หรืออยากจะให้ช่วยเหลืออะไร หรืออยากช่วยคนอื่น ก็เดินมาแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะเป็นหน้าที่สื่อกลางในการเชื่อมโยงต่างๆให้ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านพาณิชย์จังหวัด แล้วก็กรรมการและสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้ ก็เราจะมีอะไรปรึกษากันเรื่อยๆสำหรับรายละเอียดของงานก็เดี๋ยวสอบถามคุณทัศนันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วกิจกรรมต่อๆไปก็จะมีอีกตลอดทุกๆเดือนอย่างที่ได้เรียนให้ทราบ ขอขอบพระคุณมากครับ